เริ่มต้นด้วยงบ หนึ่งร้อย บาท วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บเจ็ดดาวนะครับ บอกเลยว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่งบน้อยก็มากินได้นะครับ ดูราคาต่อชามเขาสิ ราคาไม่เกิน ห้าสิบ บาทเลยนะ มี สามสิบห้า กับ สี่สิบห้า และบรรยากาศดีด้วย มีพัดลมให้ด้วยนะครับ ผมก็จัดมาเลยนะครับ เส้นเล็กพิเศษเนื้อ ราคา สามสิบห้า บาท งบ หนึ่งร้อย บาทจะนับแค่ของผมนะครับ มีผักฟรีเติมได้ไม่อั้น งานนี้กินแค่สองถ้วยก็อิ่มแล้วครับ มาครับมาเริ่มกินกันเลย ผมแทบจะไม่ได้ปรุงเลยนะร้านนี้ เพราะว่าเขาทำรสชาติออกมาเผ็ดๆนิดๆ หวานเค็มนัวกำลังดี ผมก็เลยไม่ปรุงเลยครับ หมดชามที่หนึ่งมาต่อชามที่สองกันเลยครับ ก็สั่งมาเพิ่มอีก สามสิบห้า บาท เรียบร้อยครับ กินเสร็จเรียบร้อย ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวครับร้านนี้ ราคารวมมัน เจ็ดสิบ บาทนะ ผมเลยต้องเพิ่มขนมถ้วยเข้าไป ให้มันมีราคารวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ มื้อนี้ก็ถือว่าอิ่มอยู่ครับ งบ หนึ่งร้อย บาท ร้านนี้อร่อยมาก เอาไปเลย ห้า ดาวไอ้น้อง มาครับมาต่อกันที่งบ สองร้อย บาท วันนี้ผมก็ตื่นเช้ามาที่ร้านนี้เลยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้รอแปด นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่อร่อยมากๆ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลย ในร้านก็จะติดเป็นแอร์แล้วก็พัดลมให้ด้วยนะ ถือว่าเย็นสุดๆ มาถึงผมก็สั่งเมนูใจแอนเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ถือว่าจานนี้คุ้มเลยนะครับ มีเส้นสองเส้น แล้วก็มีเครื่องเคียงมากมาย วันที่ผมมาก็มีคนเข้ามากินเยอะกันเลยทีเดียวนะ ร้านนี้ก็มีติ่มซำด้วยนะครับ ทุกอย่าง สิบห้า บาท และหน้าตาผมก็จะดูง่วงๆหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นเช้า นี่มาแล้วครับผม โอ้โห ถาดโคตรใหญ่ เครื่องโคตรแน่น ผมก็จะสั่งเป็นเส้นเล็กกับเส้นหมี่ขาว เครื่องเคียงก็จะมีตับหมูสด หมูตุ๋น แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ บอกเลยว่าจานใหญ่ขนาดนี้ผมกินไม่หมดแน่นอน ถ้าชวนเพื่อนมาสองคนแล้วก็อิ่มกำลังพอดีครับ ได้มาแล้วก็ตักส่วนผสมลงไปในถ้วยเลย จะบอกเลยว่าเครื่องมันเยอะมากครับ แค่ถ้วยแรกนี่ก็ยังไม่หมดเลยนะ นี่ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยวถ้วยแรก ผมใส่เป็นหมูสดตับนิดหน่อย ลูกชิ้นสามลูกแล้วก็ผักนะ ใส่เส้นเป็นเส้นหมี่ขาวนะครับรอบแรก โอ้โหดูความฉ่ำดูความจุยซี่ของมันสิทุกคน อุ้ยน่ากินมากๆ และในถาดยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ น่าจะได้สักสองถ้วยนะ มากินกันครับทุกคน อืมอืมว้าว ตอนนี้หิวเลยครับ ตอนที่ผมตัดคลิปนี้นะ ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เห็นกินแบบนี้แล้วหิวขึ้นมาทันที หมดแล้วสลับชามแรก เราจะมาต่อชามที่สองกันเลย ไม่รู้ว่าจะกินไหวหรือเปล่านะ ถ้าไม่หมดขออภัยด้วยนะทุกคน เรียบร้อยครับ ผมกินไม่หมดมันเยอะเกินไปอะครับสองร้อยถือว่าคุ้มมากเลยนะ ถ้าชวนเพื่อนมากินด้วยเนี่ยโอ้โหคุ้มสุดๆ ออกคนละหนึ่งร้อยบาท โอเค จบไปสำหรับงบสองร้อยบาท ร้านนี้ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวครับ เอาไปเลยครับห้าดาว มาต่อกันที่งบสามร้อยบาท วันนี้ผมก็มาที่เซ็นทรัลนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร บอกเลยว่าร้านนี้คนเยอะมากๆ เพราะว่ามันอยู่ในเซ็นทรัลและราคาชามเล็กต่อชามอยู่ที่ ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะสั่งชามเล็กมาสิบชาม ก็จะเท่ากับสองร้อยบาท แล้วก็สั่งลูกชิ้นปิ้งอีกเก้าสิบเก้าบาท เป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอดีเป๊ะ ดูคนสิทุกคนโอ้โหคนเยอะมาก วันนี้ผมก็ชวนพี่พีมาร่วมวิบากกรรมกันอีกเช่นเคยนะ เพราะว่ามันจำนวนเยอะเกิน นี่ก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วครับผมทั้งหมดสิบชามนะ ดูชามเล็กของเขาสิก็ถือว่าให้เยอะเลยทีเดียว ผมไม่อยากคิดสภาพถ้าผมมากินคนเดียวนี่ท้องผมคงแตกไปแล้วแน่ๆ แต่ยังดีครับที่มีพี่พีมา เพราะฉะนั้นเราแบ่งกันคนละครึ่งพีโอเคไหมอืม โอเคพี่จ่ายให้ด้วยแล้วกันนี่ครับลูกชิ้นปิ้งของเราเก้าสิบเก้าบาทก็มาพร้อมกันเลยนะพอเอาสามชามมารวมกันแล้วก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยเหมือนกินชามใหญ่ชามหนึ่งเลย ผมกินหมดแล้วนะครับทั้งหมดห้าชามแล้วผมก็จะมาต่อลูกชิ้นปิ้งส่วนพี่พีก็ตามมาติดๆครับอันนี้ชามที่สี่ของเขาแล้วนะดูจำนวนชามที่เรากินวันนี้สิน่าจะสิบชามนะถือว่าสูงใช้ได้มากินลูกชิ้นปิ้งกันครับทุกคน รสชาติใช้ได้ครับทุกคนนะ หมดเรียบร้อยครับทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลูกชิ้นนะรวมทั้งหมดในงบวันนี้สามร้อยบาทถือว่าอิ่มคุ้มกันเลยทีเดียวครับอร่อยแซ่บนัวเอาไปเลยห้าดาวต่อมาในงบห้าร้อยบาทครั้งนี้ผมจะบินไปกรุงเทพนะเพราะว่ามีงานอยู่กรุงเทพพอดีผมก็มาขึ้นเครื่องที่สนามบินขอนแก่นเพื่อเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับเป้าหมายก็คือสุวรรณภูมินะวันนี้ขึ้นเครื่องบินผมเจอบ้านตัวเองบนฟ้าด้วยครับเห็นหมู่บ้านตรงนั้นไหม พอเรามาดูเมฆบนฟ้านะครับดูเหมือนว่าเมฆบนฟ้ามันจะอยู่กับที่นะแต่ที่จริงมันเคลื่อนที่อยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหมหัศจรรย์มากๆถึงแล้วครับสนามบินสุวรรณภูมิต่อไปผมก็จะเดินทางไปโรงแรมนะแล้วก็ไปทำงานที่สยามทำงานเสร็จแล้วเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวตามภารกิจของเรากันต่อตอนนี้มีงบอยู่ห้าร้อยบาทนะร้านที่ผมจะมาในครั้งนี้ก็คือทองสมิธนั่นเองนี่ครับบรรยากาศในร้านนะถือว่าคนในสยามนี่เยอะมากๆและเมนูที่ผมจะสั่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อริบอายนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้ายังถือว่าอยู่ในงบห้าร้อยบาทอยู่ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวผมก็จะไปกินทาร์ตไข่ของผมนะทาร์ตไข่นี้จะเป็นทาร์ตไข่ส้มนะครับดูความฉ่ำของส้มสิทุกคนโอ้โหอร่อยมากนั่งรอไม่นานก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วครับผมน่ากินกันเลยทีเดียวนะมีผักมาให้ด้วยครับถ้วยหนึ่งนี่ทุกคนดูใกล้ๆน้ำตกวากิวเนื้อริบอายกลิ่นหอมโชยมาถึงนี่เลยครับที่ผมสั่งจะเป็นเส้นเล็กนะทุกคนนะมามาเริ่มกินกันเลยนะฮะเขาก็จะให้เนื้อวากิวเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นใส่ผักใส่นั่นใส่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูสิทุกคนโคตรน่ากิน อ่ะโอเคกินเสร็จเรียบร้อยแล้วกินเร็วจังเลยวะถือว่าร้านนี้อร่อยมากๆเอาไปเลยห้าดาว
มาทุกคนนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับกำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับราคา หนึ่งพัน บาทนะก่อนที่ผมจะไปกินนะครับผมสังเกตเมื่อวานผมถ่ายคลิปหน้าผมเนียนก็จริงแต่แบบดูนี่ โอ้โห หนวดขึ้นเยอะมากทุกคนแล้วก็สาเหตุหนึ่งที่สิวผมขึ้นก็อาจจะเป็นหนวดนะหนวดมันอาจจะทำให้แบบว่าสิ่งสกปรกอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่จริงไม่จริงหรอกเพราะว่า <laughs> น่าจะนอนดึกด้วยแหละแต่ว่าการที่จะทำให้เราหน้าเด็กขึ้นนั้นเราก็ต้องโกนหนวดฮะผมมีนี่ <laughs> นี่ครับเครื่องโกนหนวดอัตโนมัติกดปุ่มเดียว เฮ้ยเนี่ยมันก็จะเป็นใบมีดประมาณนี้นะอ่ามันมันไม่ได้หมุนนะฟืดฟืดฟืดอะไรเงี้ยก็จะมีตรงสั่นนี่นะมันจะสั่น เนี่ย มันจะสั่นให้ใบมีดมันขยับไปขยับมาแล้วมันก็จะตัดหนวดเราแล้วก็ประกอบแบบนี้ปึ๊บเฮ้ยไปโกนดีกว่านี่คือหนวดของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะโกนให้ดูว่าโกนได้ปะ ปึ๊บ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 อืมอืมอืม เฮ้ย เนียนเนียนนะฮะตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้โหเนียนเลย ก็ทางนี้อือแล้วก็สามารถถอดหัวออกมาได้นะครับถอดแบบนี้หนวดที่เราตัดแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้ หนวดที่ตัดแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปทำความสะอาดต่อได้เลยนะครับนี่เราก็ปัดปัดถูๆออกนะฮะมันก็จะตกไปอยู่ในนี้นะครับ นี่นี่คือหนวดของเรามาเดี๋ยวเรามาโกนมันให้เสร็จเลยดีกว่ามันจะเป็นไง เสร็จครับเฮ้ยน่าอาจจะดูเด็กลงสักเดือนหนึ่ง <laughs> แต่ก็ดูสะอาดขึ้นนะครับ before and after ครับ ดีครับอันนี้ดีจริงนะฮะใครสนใจก็ซื้อในตะกร้าที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับนี่หัวชาร์จเป็น Type C นะเออดีครับผมไป
ผมก็กลับมาที่เดิมนะครับร้านเมื่อวานเลยทองสมิธเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้เราจะมากินในงบ หนึ่งพัน บาทแต่ครั้งนี้จะพิเศษหน่อยคือผมจะเพิ่มทุกอย่างนะครับให้ครบ หนึ่งพัน บาทเลยก็แสดงว่าผมจะเพิ่มก๋วยเตี๋ยวที่กินเมื่อวาน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็เพิ่มเครื่องเคียงให้ครบ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะนี่ครับเครื่องเคียงทั้งหมดโอ้โหทั้งตับทั้งเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นลิ้นวัวผมเอามาหมดอะและนี่ก็คือหน้าตาก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะทุกคนนะโอ้โหเครื่องเคียงอย่างเยอะผมจะกินหมดไหมล่ะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเอ็นตุ๋นนะครับอันนี้เนื้อตุ๋นอันนี้ลิ้นวัวส่วนนั่นก็คือตับสองถาดโคตรเยอะชิบหายแล้วสั่งมาเยอะขนาดนี้กูจะกินหมดไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาเทส่วนผสมทุกอย่างนะครับลงไปในก๋วยเตี๋ยวก่อนว่ามันจะชามใหญ่ขนาดไหน และนี่ก็คือหน้าตาก๋วยเตี๋ยว หนึ่งพัน บาทที่ใส่ทุกอย่างลงไปโอ้โหใหญ่มากๆและผมก็จะพยายามกินให้หมดนะครับผมเพื่อให้อาหารทุกอย่างมีคุณค่านะฮะไปเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าครับกินแบบสปีด หมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะโอ้โหอิ่มแบบจุกๆกันเลยทีเดียวถือว่าภารกิจของเราสำเร็จนะครับผมจากงบหนึ่งร้อยบาทสู่ หนึ่งพัน บาทจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับการกินก๋วยเตี๋ยวงบหนึ่งร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง สองพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ